เปรี้ยวฟินใหญ่เลยครับ เปรี้ยวฟินใหญ่เลยครับ แม่ครับ น้องเปรี้ยวนอนดูอะไรนานแล้ว โอ้เลิกดูแล้วเหรอ เคิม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 พี่หมิวก็ให้เคิม น้องเปรี้ยวนอนดู บอลโอ้ปะคอไง น้องเปรี้ยวนอนดูน้องๆเล่นบอล นี่เส้นใหญ่ก๋วยจั๊บเล่นบอล อยู่กับแม่ลายโอ้แม่ลายก็คาบ อ้าวแย่งแม่ลายคาบแล้ว นี่บอลบอลบอล แม่ลายเอาบอลไปเล่นลูกเร็ว จับจับแม่ลายเอาไปแล้วจับจับแม่เอาไปแล้วจับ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 แม่ลายเอาแล้วจับจับมาเร็วเร็วเร็วกูจับกูจับกูจับแม่ลายได้บอลแล้ว ไปแย่งบอลกันเร็วเร็วแย่งบอลกับแม่ลายเร็วนี่ก๋วยจับค่ะหูตั้งตั้ง เส้นใหญ่หูตกตกหูตูบหูตั้งเอ้ยหูตุบกับหูตั้งโอ้โหเลิกเล่นแล้วอืม ไม่เล่นแล้วเหรอลูก นู่นแม่ลายได้บอล ไปเล่นอยู่ตัวเดียวนู่น ลูกๆก็ไม่เล่นด้วย อ้าว โอ้ยกล้องไม่เผาโอ้ยถ่ายตั้งนาน ไม่ได้กดกล้องเลยโอ้ ถ่ายตั้งนานไม่ได้กดกล้องเลยน้ำเปรี้ยวหลับจนตื่นอืม เสียงเป็ด เปรี้ยวหลับจนตื่นแล้วครับแม่ครับ อืม พี่หมิวเกาให้ครับ
แม่ไปถ่ายน้องต้นอ้อยแล้วเหรอ
อืมน้องต้นอ้อลำเนี่ย
อ่ะขนเต็มขากางเกงเลย
อืม
อืม
เคิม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  เปรี้ยวเริ่มเคิมแล้ว เปรี้ยวเริ่มหลีตาแล้วหลีตาหลีตา หลีตาหลีตาหลีตายกสองยกสองครับ ผมจะนอนยกสองแล้วครับแม่อึ๊บนี่แน่ นี่แน่ ผมจะนอนยกสองแล้วครับจะหลับยกสองแล้วครับ
อืม นอนยิ้มด้วย
นอนยิ้มพี่วิวบอกนอนยิ้ม อือหือ น่ารักจุง เปรี้ยวหลับแล้วครับเปรี้ยวหลับยิ้มนะครับ ยิ้มหลับแล้วครับ อืมอืมอืมเอา แมงวี แมงวีเยอะไป ได้การเลยหนึ่งวันผ่านไป ออกฤทธิ์เลย
น้ำหนัก
กินถั่วตดดี อืม เส้นใหญ่อยู่กับแม่นู่นเส้นใหญ่อยู่กับแม่โอ้โหน้องเปรี้ยวอยู่กับพี่มิว ขอบคุณพี่มิวครับขอบคุณพี่มิวนะครับอืมเปรี้ยวจะหลับยกที่สองแล้วครับ ตื่นที่สองแล้วครับ เปรี้ยวจะหลับตื่นที่สองแล้วครับพี่มิวครับ ใหญ่มาแม่ใหญ่ ใหญ่แล้วใหญ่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 มาแล้วใหญ่ใหญ่มานอนลุกมามา ใหญ่ใหญ่มานอนเร็วขับอย่างมานั่น อืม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 ตื่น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  มาเอาลองเอาน้องเส้นใหญ่มาเกาดิน้องมิว มันไม่กัดหรอก เหรอมันเคยมันเคยกัดเหรอ เกือบเออ ถึง ใหญ่มาหาแม่แล้วยาย ยายยายมายายยายมานอนนี่มาแล้วยาย ยายมาหาแม่เดี๋ยวพี่เปรี้ยวหลับแล้วนั่นหลับยิ้มเลยพี่เปรี้ยวโอ้โห พี่เปรี้ยวโอ้โหแมงแมงตอม ยายยายยายมายายเอาอะไรมากัดอะนะ ได้อะไรมาแทะ เห็นเส้นใหญ่ ได้อะไรมาแทะลูกหืม ใหญ่เองครับแม่ครับ ได้ขนมมาจากแม่ลายครับแม่ลายไปคาบอะไรไม่หนูแทะก็ไม่รู้ครับ อืมมันใหญ่เลยมันใหญ่เลยเส้นใหญ่ครับ อืมอืม อืมเส้นใหญ่เส้นใหญ่เส้นใหญ่ ติ้งติ้งแต่ว่าได้กระดูก ได้กระดูกมาแทะได้เศษกระดูกมาแทะครับ ตึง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  อะ วาย ตื่นแล้วเหรอ เปรี้ยวตื่นแล้วอาจจะเอายกอีกยกนึง ตื่น <laughs> เอาตื่นอีกแล้ว เอา โอ้เส้นใหญ่ไปแล้วเส้นใหญ่ไปหาแม่ลาย โอ้โหเห็นพี่ฟางกินขนมนั่นเอง อ้าว เห็นพี่ฟางกินขนม
แม่ห้าสิบบาทอ่ะ
<laughs> ไม่ไร ไปขอนมแม่ลายกินพี่พี่ฟางกิน โอ้ย ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณที่รับชมช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะวันนี้ นมเปรี้ยวอยู่กับพี่มิวนะคะ พี่มิวกล่อมนอน ขอบคุณพี่มิวครับกล่อมผมนอนครับผม <laughs> ตกใจ ตามพี่ฟาง <laughs> พี่ฟางก็จะปิดร้านกับแม่กับลูกกับพี่เฟิร์น ขอบคุณนะครับ